สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มมะกันบั้นท้ายใหญ่ Caterpillar 320 GC หน้าดินมาโปะขอบสระก่อนครับ แล้วก็จะเปิดบ่อ นี่ครับปัญหาฝุ่นเยอะ 20 ตันครับสำหรับ 320 GC ถ้า Next Gen ใน 22 ตัน <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 ช่วงล่างก็ของ D2 นี่แหละครับ D2 แล้วก็มี D2 D2 GC แล้วก็ 320 GC 320 Next Gen จะออกมา 2 รุ่นนะครับ ปัจจุบันก็มีสติ๊กเกอร์ใหม่เนาะ 20 ตัน 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รหัส C 4.4 ปั๊มใหญ่ G ใหญ่ครับ 1 คิว ถ้า Next Gen ก็ 1.2 ตัวนี้ถ้าใหม่ๆนี่4ล้าน5ครับ ปัจจุบันน่าจะลดครับ น่าจะ4ล้านต้นๆเป็นรถที่ค่อนข้างจะ หล่อเหลาเอาการเหมือนกันครับสำหรับค่ายแคท บั้นท้ายใหญ่ แต่ถ้าเปิดไปนี่โล่งครับ เครื่องเล็กนิดเดียวนะครับโล่ง แล้วก็ระบบระบายความร้อนได้ดี นะครับไม่เวลาเราซ่อมบำรุงก็จะง่ายครับ maintenance ง่าย บั้นท้ายใหญ่ก็ สูตรของเขาเองครับนะ ช่วงล่างเฟรมก็เสริม ความแข็งแกร่งนะครับ final drive ก็แรง รุ่นนี้ถ้าเป็น Next Gen นี่จะตั้งค่าชั่งน้ำหนักได้ในตัวแล้วก็ตั้งความลึกได้ Next Gen ไม่มีนะครับ ถังน้ำมันนี่ชนิด XPE พลาสติก เก๋งก็เหล็กแข็ง ฝุ่นไหม เดี๋ยวดู ขุดไปขุดมาบ่อไม่ใหญ่ครับบ่อประมาณ 3 งาน ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ไม่มีนะครับ โอ้ EP 5 ฟันก็แข็งแกร่ง ดาว Cat ก็น่าจะถ้า น่าจะดาวประมาณ400,000ครับน่าจะได้ แต่ถ้าคนที่มีประวัติแล้วก็ผ่อน ใช้รถ Cat มาก่อนก็ อาจจะดาวน้อยครับ โอ้ คุณน้องคุณ เดี๋ยวแอบมาทางนี้หน่อยทางนู้นคุณครับ ก็ ออกแคทแกะกล่องมาน่าจะ2ตัวครับหรือว่า2คัน สำหรับ ภูศิลาครับ แล้วก็ จะมีหลายคันอยู่ แล้วก็โคมาสึด้วยครับ ดำๆข้างๆนะเป็นถังพลาสติก หรือว่าเชื้อเพลิงดีเซล มีค่ายเดียวนะครับที่ใช้ถังพลาสติกชนิด XPE นอกนั้นเป็นถังเหล็ก ก็จะไม่มีไอน้ำ อุ้ย ตกใจพี่น้อง เจอไม้นึกว่างู โอ้ยหายใจหมด หลบฝุ่นพี่น้องเดี๋ยวพอผมมาทางนี้ฝุ่นมันมาทางนี้พอไปทางนู้นไปทางนู้นครับโอ้ ก็เดี๋ยวเจาะดินแข็งจะพามาดูใหม่พี่น้อง ขอตัวก่อนครับเอาแค่5 นาที หรือว่าสัก6 นาที โอ้แกเริ่มตักแล้วครับ เริ่มตักใส่ เจ้า VICTOR แล้ว นี่ตั้งลำยังไงผมงงนั่น เดี๋ยวให้ดูสักคันหนึ่งครับ วัดรอบเครื่องก็ไม่เยอะครับแคท เฉลี่ยเชื้อเพลิง ถ้าน่าจะอยู่ประมาณสัก 14-15 ลิตรต่อชั่วโมงครับ มิเตอร์ตั้งรับ โอ้ ฝุ่นพี่น้อง ขออภัยเด้อ ขออภัยเด้อ ออกมาห่างหน่อยครับ เดี๋ยวอันตราย ล้วงให้ดูแล้ว จัดเต็มเลยป๋า 1.0 ลูกบาศก์เมตร หรือว่า 1 คิว กรองสำหรับแคทก็จะมี เขาจะเป่าครับ พัดลมสามารถเป่าออก เป่า ปกติจะดูดเข้าก็ ถ้าตอนเย็นเราเป่าออกได้ครับ เพื่อเอาฝุ่นออกนะครับ ก็มีที่ค่ายเดียวครับที่ทำนะ คือดูดเข้า ปกติจะดูดเข้าเนาะ ดูดอากาศเข้า แต่ว่าตอนเย็นเราก็สามารถปรับแล้วก็ให้พัดลมห้าตัวนั้นเป่าฝุ่นออกจากแผงที่มีฝุ่นเกาะ หรือว่าเป็นหม้อน้ำ เป็นอินเตอร์คูลเลอร์ เป็นไฮดรอลิก แล้วก็ตะแกรงที่ฝุ่นเกาะนะครับ เป่าได้เลย ส่วนกรองก็ปกติครับ จะมีเตือน ถ้าฝุ่นเยอะๆ นะครับ สำหรับ 320 GC น่าจะลดราคาช่วงนี้นะ น่าอยู่ประมาณ 4 ล้านต้นๆ เร็วครับ เร็วดีนะ พอตั้งลำได้นี่ 145 แรงม้า สี่สูบ โอ้ ถ้าเทียบกับอย่างโกเบโก้นี่ 155 นะครับ มาร์ค 10 โคมัตสึก็ 165 เนาะ พูดถึงเครื่องสี่สูบนะ ซานี่ก็ 158 พูดถึงสี่สูบเทอร์โบของมันเร็วมีซูมิโตโมครับ F6 ก็ 150 ประมาณ 58 เหมือนกัน 4HK1 อ่ะ อินเตอร์ไปแล้วครับ ถ้ามาเทียบกันนะ เครื่องสี่สูบของมันเร็ว แคทตัวนี้ 145 ครับ แต่บุ้งกี๋ 1 คิว ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เทียบกับโกเบโก้ก็ โกเบโก้ก็ 0.93 นะครับ มาร์ค 10 แต่เครื่องยนต์นะ 155 ครับ ฮีโน่ 155 แรงม้า ซูมิโตโม 158 แต่บุ้งกี๋เล็กกว่าคันนี้นะครับ GC แรงม้ามาเยอะ แคท ซานี่ก็ 158 บุ้งกี๋ 0.93 นะครับ ตัวนี้บุ้งกี๋ 1 คิว แคทนั่นกล้าที่จะทำบุ้งกี๋ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ลองสังเกตดูได้ โอ้ ไม่ไหวพี่น้อง ขอตัวก่อน ฝุ่นเยอะครับ หิวน้ำด้วย ขออนุญาตดื่มน้ำปัสสาวะก่อน เข้าดูได้ที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ครับ จบด้วย 320 GC หนุ่มใหญ่มากัน ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ